โลกเราทุกวันนี้บ้านเมืองเป็นทุกข์ร้อน ต่างคนต่างก็เอาเปรียบซึ่งกันและกันแย่งชิงกันสวมหน้ากากเข้าหากัน ให้เราใช้คติธรรมนี้ คือนิ่งสงบชนะทุกสรรพสิ่ง นิ่งเราจะเห็นสิ่งเกิดสงบเราจะเกิดปัญญาเป็นคติธรรมที่ครูบาเจ้าบุญคุ้มปสันโนแห่งสำนักสงฆ์โพธิสัตว์บรรพตนิมิตรตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี พระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีอีกรูปหนึ่ง ได้มอบให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์และศรัทธาญาติโยมที่ไปกราบไหว้นมัสการพึ่งพาบารมีท่านอยู่เสมอ ครูบาเจ้าบุญคุ้ม ได้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่เล็ก และได้ธุดงค์ธรรมจากครูบาอาจารย์ในภาคอีสาน ได้ไปศึกษาธรรมะกับหลวงปู่ล่าแห่งวัดภูจ้อก้อจังหวัดมุกดาหาร ท่านได้เดินธุดงค์ไปจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ ได้ไปกราบนมัสการหลวงปู่ล่า และขอน้อมถวายตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ล่าตาทิพย์วัดป่าตองตึงอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เกษมเขมโกจังหวัดลำปาง ได้อยู่ปฏิบัติรับใช้กับครูบาอาจารย์ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็ได้หลักปฏิบัติธรรมต่างๆมาพิจารณาใช้และนำมาตั้งเป็นอธิษฐานจิตบารมี ซึ่งครูบาบุญคุ้มท่านคิดว่า บารมีถ้ามีจริง ก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์สักอย่างหนึ่งเพื่อให้ท่านได้เกิดความเลื่อมใสและจะได้ขอบวชไปตลอดชีวิต ครูบาบุญคุ้มท่านได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมต่างๆและได้นำหลักธรรมคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์แต่ละท่าน นำมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์และได้นำมาเผยแพร่หลักธรรมแก่ศิษยานุศิษย์ตลอดเวลาท่านได้ออกธุดงค์ นำมาพิจารณาให้เกิดประโยชน์และได้นำมาเผยแพร่หลักธรรมแก่ศิษยานุศิษย์ ตลอดเวลาท่านได้ออกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อศึกษาหลักธรรมไปตามสถานที่ต่างๆเช่นเข้าไปในเขตพม่าเขตเขมร และได้เดินธุดงค์ผ่านทางจังหวัดสุพรรณบุรีไปถึงพระแท่นดงรังไปทางทิศตะวันตกไปเรื่อยๆจนกระทั่งมาแยกกับเพื่อนที่สะพานสมเด็จพระสังฆราชจังหวัดกาญจนบุรี ครูบาบุญคุ้มท่านได้เดินทางถึงตำบลหนองหญ้าและได้เข้าไปบำเพ็ญอยู่ในภูเขาลูกหนึ่ง อยู่ในช่องเขาเรียกว่าทางผ่านเขาช่องเสด็จ พอตกกลางคืนได้ฝันไปว่ามีคนใส่ชุดขาว ในความรู้สึกเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิม และมีผู้นำฉัตรมาถวายสี่ต้น ครูบาบุญคุ้มท่านคิดว่าท่านจะต้องสร้างวัดเพื่อเผยแพร่ธรรมะแก่ศิษยานุศิษย์ หลังจากนั้นอีกไม่นานก็มีอุบาสกอุบาสิกาทั้งชาวไทยและต่างประเทศมาร่วมบุญกับท่านสร้างกุฏิสงฆ์ ท่านใช้ระยะเวลาเดือนเศษก็สร้างกุฏิสงฆ์สำเร็จถึงสิบเอ็ดหลังศาลาการเปรียญและศาลาอีกรรมหนึ่งหลัง ครูบาบุญคุ้มท่านกล่าวว่าเกิดมาท่านไม่เคยเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้ ท่านจึงได้ย้อนนึกถึงคำของครูบาอาจารย์ขึ้น และได้คิดว่าบารมีนั้นมีอยู่จริงๆ หากเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติงาม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น มีความเมตตากรุณา มีขันติธรรมอยู่ในจิตใจตลอดเวลา จึงได้ทำการก่อสร้างวัดได้สำเร็จตามอธิษฐานบารมี ท่านจึงประกาศอุทิศตนถวายชีวิตเพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อเผยแพร่ธรรมะไปตลอดชีวิต
เจริญพรญาติโยมอุบาสกและอุบาสิกา รายการธรรมะอยู่อย่างเป็นสุข ขณะที่คุณญาติโยมทั้งหลาย มีจิตใจกำลังรุ่มร้อน บางครั้งยังตัดสินใจจะดำเนินการอะไร ยังทำอะไรไม่ถูกต้อง เราจะต้องมีเพื่อนพึ่งก็คือธรรมะ มีศีล มีธรรม ธรรมะเป็นสิ่งที่ดีให้สติปัญญาแก่พวกเรา เมื่อผู้ใดก็ตามได้ฟังธรรมะ ได้ข้อคิด เจริญปัญญาบุคคลนั้น ก็เอาตัวรอดในสังคมกำลังวุ่นวายยุ่งเหยิงอยู่ในขณะนี้ หากพวกเราทั้งหลายได้ธรรมะดีแล้ว ก็ขอให้เอาไปใช้อย่าเอาไปทิ้ง ถ้าเราเอาไปทิ้งเอาไปเก็บ เราก็จะหมดลงเท่านั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
ณโอกาสนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมรายการทุกท่านรับพรอันประเสริฐจากครูบาเจ้าบุญคุ้มปสันโนแห่งสำนักสงฆ์โพธิสัตว์บรรพตนิมิตรตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นแก่อุบาสกและอุบาสิกา ที่ได้นำปัจจัยไทยทานพร้อมของบริวารทั้งหลาย มาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอความสุขเจริญนี้จงบังเกิดขึ้นแก่ทุกๆท่าน อภิวาทนะสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตโรธรรมาวัฏันติ อายุวโนสุขัง พะลัง